สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เสาร์วันที่ยี่สิบสี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะค่ะเนาะ เฮาสิพาพี่น้องมาตกกาค่ะพี่น้อง ตกกาตั้งหัวปีเลยปีนี้ หัวปีเลยค่ะ ถามมาเป็นหยังคือพากันเอากาแต่หัวปีแท้ บ่เอาแต่หัวปีจังเลยค่ะทางนี้มันมีหน้าหน้ารูปหน้าต่ำหน้านี่นะแม่ค่ะแล้วเฮาหอนย่ำนั่นถ้ามีฝนขึ้นมีฝนมามีน้ำเลยแม่ค่ะคันหน้าต่ำเนาะเฮานะคะเฮาก็ต้องเอาไว้แต่หัวปีเนาะค่ะเนาะ น้ำพร้อมกล้าเฮาพร้อมเลยค่ะ บ้านนี้ถามว่าตกแต่หัวปีเอาน้ำนี่ใส่บ่ต้องสงสัยค่ะพี่น้องสูบน้ำสาตกกาค่ะ ทางนี้สิเป็นจังสีเนาะค่ะเนาะ เฮาสิเอากาไว้แต่หัวปีเพื่อที่จะไปดำหน้าลุก หน้าลุกคือหน้าสิมันต่ำกว่าอันหน้าดอดนะแม่ค่ะถ้าเฮามีกาปุ๊บสมมุติฝนมาเทื่อสองเทื่อเขาก็มีน้ำพอดำเลยไหมค่ะถ้าเฮาสิไปทาดำเดือน เดือนเจ็ดเดือนแปดนะพี่น้องน้ำมันสูงน้ำมันสูงน้ำมันหลายแล้วก็เฮาไปดำละลายจังซั่นน่ะถ้าน้ำหน้าปีมาหลายๆมีสิทธิ์ท่วมก็ตายเลยค่ะพี่น้องเฮาต้องนำไว้ตั้งหัวปีถ้าเฮานำไว้ตั้งหัวปีจังซี่มันบ่ ต้นต้นเขาเฮาไปดำไว้มันแข็งแรงสิพ่อน้ำมันมาจังซี่มันก็บ่ตายค่ะอัตราการตายก็บ่หลายเนาะค่ะแล้วเฮา ถึงเป็นสาเหตุที่เฮาเอากาตั้งหัวปีเนาะค่ะเนาะ กะสิคาดกะสิไถค่ะพี่น้องสูบน้ำมาใส่แล้วก็สิไถ ค่ะ ขาวๆนี่ฟองเลยค่ะ ฟองขี้ตะปวกน้ำไหมพี่น้อง เอารถไถหน่อยค่ะแฟนเราไถให้อยู่แล้วก็สูบน้ำใส่น้ำมื้อนี้สิตกสามตาตะกร้าหน่อยค่ะพี่น้อง ก็มีข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวเนาะกันเนาะใส่สองข้าว ข้าวเจ้าก็คือเป็นข้าวเจ้าใหญ่เห็นไหมโมเมนเป็นกอคอ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะโมเมน กอคอสิบห้าเนาะค่ะเนาะข้าวเจ้า อันนี้เทคนิคก็คือเอารถไถหน่อยเพราะว่า สำหรับเด้อคนคนอื่นนี่บ่รู้แต่ว่าถ้าเฮาเอารถไถหน่อยตัวกายจังซี่นะพี่น้องมันสิลกง่ายเพราะว่าผานไถมันบ่เลิกคือจัง รถอีสม มอรถอีสมนี่ผานไถมันเลิกพอเฮามา เฮ็ดตะกร้านะสิเฮ็ดให้ดินดินโลมดินบ่แน่นบัดยามลกน่ะโอ้ยเมื่อยขี้ตมเทิงลกเทิงลากค่ะพี่น้อง สำหรับแต่ผู้อื่นมันก็เอาอยู่แล้วค่ะรถอีสมแต่ว่าอยู่นี่ค่ะมีแม่เฮามีเฮามีคนงานแล้วก็มีกำลังที่จะเฮ็ดเฮาก็เอารถไถอันนี้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเตรียมไว้ไถก่อน ไถแล้วเราสิขาดขาดปรับให้หน้าเรียบๆแล้วเฮาจังสิ มาหว่านพันธุ์เขาเนาะค่ะเนาะจังมาเบิ่งบัดหว่านเนาะค่ะพี่น้อง เริ่มขาดแล้วค่ะพี่น้อง ขาดแล้วพี่น้องไถแล้วล่ะเราก็ไล่ขาดน้ำก้นเลยค่ะ แฟนข่อย ให้นั่นขาดแล้วล่ะค่ะแต่ว่าหมองหมองแกนั่นที่ที่ว่าไม่ยังมันคือแห้งอยู่เพราะว่ามันเป็นโขดหินค่ะพี่น้องหินมันเอาลงบ่ได้ค่ะก็เลยปล่อยเฮาก็เฮ็ดเอาแต่หมอง หมองมันเสมอเนาะค่ะเนาะ เราก็ไล่ขาดแต่ว่าหน้าให้นี่บ่ทันได้ตกกาจักเที่ยดอกพี่น้องก็เพิ่งจะมาตกปีนี้ล่ะมันไกลสาน้ำล่ะแฟนทางผุนมันจะสูงค่ะทางนี้มันจะต่ำแฟนขวัญเราจะสิขาดขาดแล้วกดขี้ดินไหลมาทางนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะพี่น้องเนาะเฮาก็ค่อยปรับค่อยหยังไปล่ะค่ะเพื่อปีหน้าตานี่มันลงง่ายเฮาก็สิได้อัน มาตกนี้อีกนะเพราะว่าเฮาขุดสาไปเทิงหันแม่นบ่อนาคตคือสิได้ตกไปเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้องบ่แฟนขวัญแล้วก็สิขาดปรับให้ปรับขี้ดินให้มันเสมอได้เท่าที่สุด ได้ได้หลายที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าให้นี่ยังบ่ทันได้คลาดค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะขั้นตอนเฮ็ดแบบใดค่ะเนาะสำหรับผู้ใดที่ ยังบ่เคยเฮ็ดหรือเอาไว้เป็นแนวทางอิหยังเบิ่งก็ได้นะคะ หลังจากคาดแล้วค่ะพี่น้อง คาดแล้วเฮาก็บ่ได้หว่านข้าวปลูกเลยเด้ เฮาต้อง ทิ้งไว้จักสามถึงสี่ชั่วโมงค่ะ ให้ขี้ตมอยู่ในน้ำนะมันนอนดีๆก่อนค่ะพี่น้องให้มันนอนล่ะบัดนี้จักสามสี่ชั่วโมงเฮาจังสิมาหว่าน หว่านข้าวปลูกเฮาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้ำมันหลายอยู่ค่ะน้ำมันหลายอันนี้เฮาก็บ่ได้มอบยากบ่มอบค่ะคันเป็นขี้ตมจังสิมอบอันนี้บ่ได้มอบคือปล่อยให้ ขี้ตมมันนอนใส่เวลาในการนอนจักสองสามถึงสี่ชั่วโมงพุ่นละค่ำบ่ายๆพุ่นละจังสิมาหว่านข้าวปลูกแล้วค่ะเนาะ สามชั่วโมงผ่านไปค่ะพี่น้อง หลังจากขี้ตมเฮามันนอนเรียบร้อยแล้วเฮาก็จังมาหว่านค่ะพี่น้อง หว่านลงไปเลยค่ะพี่น้อง สองสามตานี่สิหว่านให้แล้วเลยค่ะ แบบว่าบ่ต้องเป้งน้ำออกได้พี่น้อง เป้งบ่ได้ พอมาเบิ่งเลยค่ะ พุ่นน่ะเทิงฟ้าพุ่นน่ะ จักสิโยดลงมาหรือบ่โยดลงมาเนาะพุ่นน่ะขี้ฟ้า เกิดว่ามันตกลงมาเนาะพี่ค่ะมันก็ยังมีมันก็ยังมีน้ำในร่องรับเม็ดฝนบ่ให้เม็ดข้าวเฮากระจายหรือว่า เม็ดข้าวไปกองกันอยู่นั่นค่ะ ถ้าถ้าว่าเฮาเปียงน้ำออกล่ะฝนตกลงมาใส่น่ะเม็ดข้าวเฮามันสิไปเหาะกันกับพี่น้องมันสิไหลลงหม่องต่ำเนาะบัดนี้เม็ดข้าวเฮาหว่านใหม่ๆหากข้าวมันยังบ่ทันได้ยึดนะมันก็สิไหลเหาะไปร่วมกันเลยค่ะเฮาก็เลยหว่านไปใส่เฮาก็หว่านกาไปสั่งเทิงน้ำเลย มื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะค่ะยังสิมาเปงออกนะคะนะ กันน้ำฝนน้ำแล้วก็เพื่อที่จะให้เขาเฮามันลงไป ทางหากใส่ขี้ตมจักคืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องแล้วเฮาก็จังสิมามื้อเช้าเฮาจังมาเปงน้ำออกให้มันถือแสงแดดแสงหยังมันจังสิเกิดดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ บาน เม็ดพันธุ์ข้าวหลังจากที่ว่านแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้มอง อันนี้มองน้ำบ่ท่วมเนาะค่ะ จะเอามาให้เบิ่งคร่าวๆว่าเฮาหว่านประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เม็ดข้าวสิที่กันอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ สิทีเลย เพราะว่ามองมองมองบ่มีน้ำฟังจังซี่ค่ะลางเทื่อแดดมืออื่นแดดมาแห้งสิแดดมันก็สิลวกสิโบบอัตราการเกิดก็สิบ่หลายเด้อค่ะเฮาก็ต้องเพื่อมันตายนำเพื่อแดดลวกมันนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิเป็นโพรงแบบหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเขาทางนอหน่อยขึ้นมาจังซี่เกิดว่าแดดแห้งๆมื้ออื่นเนี่ย มองมองเนี่ยบ่ได้ถือถืออยู่ใต้น้ำนะสิเป็นโพรงแบบก็สิน้องสิไหม้หากเขาค่ะ แดดสิไหม้หากเขา เขาก็สิบ่เกิดเฮาก็เลยต้อง ว่านที่ที่ไว้กันไว้ค่ะพี่น้อง อ่ะ คุณน่ะบางที่ก็ที่คัก ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ